หล่อที่ ไม่มี <laughs> ครับ
ดอ
เออดอสุดยอดนะฮะชื่อว่าน้อง
มอมค่ะ
น้องหม่อมมาจาก
ชื่อมาจากจังหวัดนนท์
มาจากจังหวัดนนท์เลย
บางบางใหญ่อะ
ตอนนั้นพี่อยู่เจเจกินทำไมไม่มาอยู่ใกล้เอง
เห็นแล้วพี่จะเจาะไปแล้วไงตอนนั้นอะ
อ๋อเหรอเห็นแล้วจอดไปแล้วก็เลยวันนี้มามาทำอะไรกับพี่
ใช่ มาซ้ำซะหน่อย
มาซ้ำสักหน่อยนะฮะโดยการขยายครับฝั่งนี้มีอยู่แล้วนะฮะหกมิลใช่ไหมแล้วมาเพิ่มอีกอ่าเป็นแปดนะครับส่วนฝั่งนี้มีการขยายใหม่แล้วก็อ่ามันเจาะต่ำเดี๋ยวขยายไปเดี๋ยวหูหูอาจจะขาดได้ได้แค่หกมิลพอใจไหม
<laughs> ครับ แปด พอใจค่ะ
พอใจนะครับขับ
ค่อยๆค่อย
ขับรถมาเองนะฮะใครเป็นคนขับ
ๆขับเองอะ
ขับเองด้วยโอเคมากับใคร
กลับกลับไม่ได้อะ
มาใคร
มากับมากับใครไม่รู้เลย <laughs> แล้วก็แฟนค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ จริงเหรอ
ใช่
มีเมียแล้วเหรอ
มีแค่แฟนเลยอ่ะ
เอาแค่แฟนยังโสดว่างั้นเถอะโอ้โอเคมาดูฮะแฟนเขานะครับนะ แต่จริงที่จริงแล้วพี่จะเรียกว่าเมียมากกว่านะครับเอามือลงสิ
อ๋อ
ให้ดูหน้าหน่อยโอ้ยสวยงามครับหน้าตาดีชื่อว่าน้อง
ชื่อนุ่นค่ะ
น้องนุ่นเนาะโอเคครับน้องนุ่นขอบคุณที่ที่มาเป็นเพื่อนนะฮะโอเค
มาเป็นเพื่อนไม่ได้เป็นแฟนวันนี้
มาเป็นเพื่อนไม่ได้มาเป็นแฟนนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วลุยเลยนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับเพราะว่าถามประวัติมาเยอะแล้ว อ่าตอนนี้ทำงานอะไร
ออกแบบค่ะ
ออกแบบโอ้ยอย่างนี้สายนี้สบายอยู่แล้วนะฮะมีการเจาะมีการสักได้สบายโอเคนะ
อ่าฮะ โอเค
พร้อมนะครับ
ครับ
น้อง
หม่อม
หม่อมนะฮะ มาดูกันครับน้องหม่อมนะฮะแหมหม่อมหม่อมหม่อมเจ้า
ไม่มีอะไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อใช่ไหม
ไม่เชื้อ
อ๋อมีแต่เชื้อ เอช ไอ วี โอเคน้องหม่อมนะครับนะฮะมาขยายหูกับพี่ Jack Dorson นะครับใครไม่รู้จักนะครับ Jack Dorson ก็เข้ามาดูได้นะครับชื่อนี้โด่งดังอยู่แล้วนะครับไม่ต้องว่ามาจากไหนนะครับ พร้อมนะครับขยายแปดมิลครับจากเดิมแค่นิดเดียวนะฮะ ผ่อนคลายครับเดี๋ยวก็หน้าเรามีตัดหูนะครับเพราะว่ามันมันไม่ตรงกลางนะครับ อ่ะถ้าตรงกลางเราจะไม่ขยับให้นะครับ โอ้ได้อยู่นะฮะข้างบนหนานิดหนึ่งกันนั่นเองนะฮะอาจจะตัดนิดหน่อยนะฮะเสียอาจจะเสียครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของรูแรกก่อนนะฮะแต่ว่าการขยายหูก็จะตึงๆแสบๆหน่อยแหละนะครับ มันเป็นเรื่องปกติ มอมไม่ใส่แว่นตาดูได้ไหมหยิบแว่นตามาสั้นเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยโอเคเอาดูได้ครับ อาจับกระจกดูได้จับกระจกดูโอเคสวยนะแต่ว่าตรงนี้มันมันจะเหลือเยอะใช่ป่ะถ้าเราปรับขึ้นแล้วมันจะสวยกว่านี้อีกเดี๋ยววันหน้าค่อยมาว่ากันนะครับเจ็บมากไหมเนี่ย
ไม่เจ็บเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเอานะฮะได้ใจไปร้อยหนึ่งนะฮะวางกระจกไว้
ข้างนี้แหละแต่ข้างนี้ไง
ข้างนี้ไม่แน่ไม่แน่นะครับนะฮะโอเค
เพราะว่าเป็นจอสด
โอเคหันไปสักนิดนึงครับโอเคประมาณนี้นะฮะข้างนี้เราจะได้เห็นกล้องชัดๆคราวนี้ฝั่งนี้เราจะเจาะใหม่แล้วก็ใช้เข็มด้วยแทงทั้งหมดสามครั้งนะฮะท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยสามครั้งนะครับครั้งที่แรกก็เป็นสองมิลครั้งที่สองเป็น ขนาดห้ามิลนะครั้งที่สามเป็นขนาด แปดมิลนะครับนะฮะโอเคพร้อมนะครับ
เอาแปะเลยพี่
เฮ้ยเจ็ดมิลเจ็ดมิลพูดผิด หกมิลนั่นแหละหกมิลนั่นแหละแต่ว่าต้องใช้เจ็ด
เปิดดูได้เลยนะคะ
เอามาดูกันนะครับ มาดูกัน
พวกนั้นจะเป็นพวกเพชรนะ
เปิดดูได้เลยเนาะไม่ต้องเกรงใจนะฮะตัวไหนไม่เข้าใจให้ถามนะครับ
อยากได้ตัวสั้น หนึ่งจุดหก มิลนะครับ
ตัวสั้น หนึ่งจุดหก มิล หมายความว่าไง
การสั้นเท่านี้แต่ หนึ่งจุดหก
อ่าเดี๋ยวพี่ดูให้นะฮะว่าเราหาไม่เจอแน่ๆครับ ผ่อนคลายนะครับนี่คือพี่ Jack Dorson นะครับผ่อนคลายเยอะๆเลยครับนะฮะโอเค มาดูกันว่าถ้าไม่ตรงนะฮะเราจะทำให้ตรงนะครับ ถ้าขยายกับพี่ไม่ตรงคราวหน้ามีการแก้ให้แบบชิวๆนะครับนะฮะ อันนี้เป็นเบอร์หกนะครับตามด้วยเบอร์เจ็ดต่อเลยนะครับนะฮะ มีการสลับขาวิ่งเลยครับตอนนี้ <laughs> สลับขาวิ่งแล้วครับนะ โอเค ตามมาตามมาวันนี้ขยายขยายสองข้างครับ เมื่อกี้เข้าตรงซอยอ่าอะไรนะ ที่มี
ไก่ย่าง
ไม่ใช่ไอไอตรงที่ว่าอะไรนะ ไอ ติดฟิล์มติดฟิล์มถูกต้องไหม
มันมันมีหลายร้านมากเลยพี่
ไม่มันมีแค่สองมันมีแค่สองร้านแต่ติดฟิล์มจะร้านใหญ่มากร้านร้านที่จะเคยเข้ามา ประมาณสองล็อกสามล็อกอ่ะใช่ไหมโอเคครับนะ
ตอนหน้ามาถูกแล้ว
โอเคครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าสวยสดงดงามแค่ไหนแล้วก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องมีการแก้ไหมโอ้ยไม่ต้องแก้ครับนะฮะสวยสวยทั้งสองข้างนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวอ่าใส่ใส่แว่นตาเข้ามาก่อนนะครับ อ่ากระจกนะฮะครับ โอเคไหมโอเคนะสวยครับทั้งสองข้างอันนี้ก็กระชับขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับส่วนฝั่งโน้นอาจจะแก้ให้กระชับขึ้นนิดหนึ่งเนาะนะครับ เป็นยังไงบ้างมอม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เอ้ย
จริงไหม
เจ๋งเหรอ
ข้างนี้เจ็บนิดเดียว
โอ้โอ้สุดยอดอ้าวโอเค
ไม่แล้วก็ทีนี้เราต้องใช้เวลาเมื่อไหร่มาระเบิดเพิ่มได้
ดีใจ โอเคประมาณสองอาทิตย์นะฮะหูจะได้พักพักนะครับ หูจะได้พักนะฮะ
ไม่ต้องรีบหรอก
โอเค ไม่ต้องรีบนะจะได้พัก
ไม่ย้ายไปอยู่ที่เดิมแล้วเพราะว่าเขาปิดไปแล้ว
เขาปิดแล้วสวนเศรษฐกิจเขาขอคืนไปแล้วนะฮะครับพี่ก็อยากไปอยู่ที่เดิมแหละแต่มันอยู่ไม่ได้
ไม่ขอคืนนะพี่ไม่ดีเลยไกล
เออมันไกลด้วยพี่ก็อยากอยู่โน้นแถวโน้นแหละครับโอเคข้อดูแลรักษาคืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะ ข้างล่างกระแทกกันได้ กินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะ นะไข่ผู้ชายก็ลองเลียดูได้นะแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่าเพิ่งถอดอาทิตย์แรกเดี๋ยวจะใส่คืนลำบากนะให้ล้างคาคาหูไว้ก่อนนะครับสรุปแล้วไม่เจ็บอย่างที่คิด
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆ
ขอบพระคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายครับโอเคครับ